สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผลแนวทางสามรัฐนะครับเมื่อคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ก็เข้า ตัวเจาะมารัฐเยอรมันนะครับ เลข เจ็ดสี่ นะครับ ส่วนแนวทางรัสเซียนะครับก็เข้าตัวฟันนะครับสำหรับวิ่งลู่นะครับ ส่วน แนวทางรัฐอังกฤษนะครับ รอบนี้ก็หลุดไปนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับไปกดติดตามช่องสำรองไว้นะครับ ก็จะอยู่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับช่องอาจารย์ไก่ หาเลขเด็ดนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับผมจะ ย้ายแนวทางนะครับสามรัฐ ดาวโจนส์แล้วก็ลาวพัฒนาไปที่ช่องสำรองนะครับ หาก ช่องสำรองนะครับผ่านเกณฑ์นะครับผมก็อาจจะย้ายแนวทางทั้งหมดนะครับไป ลงที่ช่องสำรองนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับไปกดติดตามไว้นะครับ สามรัฐนะครับ แนวทางรัฐเยอรมันนะครับเลขเด่นนะครับ ผมวางไว้ให้นะครับเจ็ด และ หนึ่งนะครับ ตัวเจาะนะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า หกแปดนะครับ หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า และ หกเก้านะครับ รัฐเยอรมันนะครับผมฟัน เจ็ดมาให้นะครับ สองตัวนะครับ ผมฟันมาให้นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสอง หกแปดนะครับ หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับ เลขสามตัวหกชุดนะครับ ห้า เจ็ดสี่นะครับ ห้า เจ็ดแปด ห้า เจ็ดสอง ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ แนวทางรัสเซียนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสำรองกันไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หากช่องสำรองนะครับผ่านเกณฑ์นะครับ ผมก็จะย้ายแนวทางทั้งหมดนะครับไปลงที่ช่องสำรองนะครับ ก็มีเหตุผลของผมนะครับ แนวทางรัสเซียก็เลขเด่นวางไว้เจ็ดกับสามนะครับ ตัวเจาะนะครับ เจ็ดสองนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดสี่นะครับ และหนึ่งสี่นะครับ สามแปดนะครับ สามสี่นะครับ สามหนึ่งนะครับ สามหกนะครับ และหนึ่งสองนะครับ เลขเด่นแนวทางรัสเซียนะครับผมฟัน เจ็ดไว้ให้เหมือนกันนะครับ สองตัวนะครับฟันไว้ให้ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หนึ่งสี่นะครับ สามแปด สามสี่ และสามหนึ่งนะครับ เลขสามตัวหกชุดนะครับ สาม เจ็ดสองนะครับ สามเจ็ดหนึ่งนะครับ สามสี่หนึ่งนะครับ สามแปดสามนะครับ สามสี่สามนะครับ และ สาม หนึ่งสามนะครับ อ่าเรามาต่อกันที่แนวทางนะ รัฐ อังกฤษนะครับ แนวทางรัฐอังกฤษนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้นะครับ แปดและก็เก้านะครับ ตัวเจาะนะครับ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดสาม แปดศูนย์ และหนึ่งศูนย์นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก และ หนึ่งหกนะครับ เลขเด่นแนวทางรัฐเยอรมันนะครับผมฟัน แปดมาให้นะครับ สองตัวนะครับฟันมาให้แปดหนึ่ง แปดห้า แปดสามนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม และหนึ่งหกนะครับ และเลขสามตัว หกชุดนะครับ หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า สามนะครับ และหนึ่งหกหนึ่งนะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็มีแนวทางดาวโจนส์มาแบ่งปันนะครับ รอบที่แล้วก็เข้า เลขรองเด่นนะครับเป็นเลขรองเด่นห้านะครับ ส่วนตัว เลขเด่นเกตที่ผมฟันให้ก็ไม่นำมานะครับนะ ดาวโจนส์นะครับเลขเด่นนะครับผมให้ไว้นะครับ สาม แล้วก็ห้านะครับ ตัวเจาะนะครับ สามเจ็ดนะครับ สามสองนะครับ สามหกนะครับ สามแปดนะครับ และ สองแปดนะครับ ห้าศูนย์นะครับ ห้าสองนะครับ ห้าห้านะครับ ห้าสี่นะครับ และ สองหกนะครับ เลขเด่นดาวโจนส์นะครับผมฟันสามมาให้นะครับ สองตัวนะครับฟันมาให้นะครับ สามเจ็ด สามสอง สามหก สองแปดนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าห้านะครับ และ เลขสามตัวหกชุดนะครับ สามเจ็ดสามนะครับ สามสองสามนะครับ สามหกสามนะครับ สามห้าสองนะครับ สามห้าศูนย์นะครับ และ ห้าสามห้านะครับ ขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งนะครับตั้งแต่เดือน มกราคมนะครับผมจะย้ายแนวทางนะครับ ดาวโจนส์ลาวพัฒนาสามรัฐนะครับไปที่ช่องสำรองนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับไปกดติดตามช่องสำรองไว้นะครับ หาช่องอาจารย์ไก่เลขเด็ดนะครับ หากช่องสำรองผ่านเกณฑ์นะครับก็อาจจะย้ายแนวทางทั้งหมดนะครับไป ลงที่ช่องสำรองนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ